บัฟเอพีก็พอ
มา
บัฟพอกิเจริญนะมึง
สวยพี่สวย
อ่าบัฟบัฟบัฟหมดเอออ่ะบัฟให้หมดเลย
ไปวิ่งแข่งกับบอสไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันวิ่งแข่งไม่ได้ฮัลโหล
เอายัง
แล้วก็ยกเลิกเหมือนเดิมหลอดจะได้เต็ม
รับเลยรับเลยรับเลย
รับมายัง
รับหมดละ
รับหมดยัง
รับละโอเค อ่า มึงอย่าปะไอ้เหี้ยมึงปั่นเหรอ
ปัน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 
บอสมันเกินไปเอ้า
ไม่เซิร์ฟคนน้อยๆอ่ะไอ้เหี้ยมันวิ่งไอ้นี้เยอะอะ
มันไปเลย
เหลืองทุกเซิร์ฟเหลืองทุกเซิร์ฟ
เอเมส
เหลืองลูกเซิร์ฟเลยฮัลโหล
เส้นนี้รถมันเยอะเส้นรถมันเยอะอยู่แล้ว
เอ้ย บอก โอ้ปัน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 
ปัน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 
โอ้ น้อง
เฮ้ยโอ้โหไอ้สองเอ้ย
ปันปันปันเมต
ไอ้เหี้ย
คนนี้โคตรไกลอ่ะ
ปันปัน
ต้องกระโดดอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่กระโดดกูโดนแน่ๆว่าช็อตเมื่อกี้
ใครจระเข้ฟาดหางไว้อ่ะ
เออ 2.5
นี่ไงโง่ไปไปผ่านซะไม่ผ่านเคสซะนี่ชนไม่ให้ด้วย
เฮ้ยปันปัน เออมึงผ่านไหลเหี้ยบอสเวน
ปัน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 
เฮ้ย อ่ะ ข่วย
ฉันหลอกดาว
ไอ้เหี้ยกูงุนกับบอสเนี่ย
มึงต้องชนให้ตายก่อนเข้าซอยอ่ะ
ปันปันปัน
ฐานนี่
มึงหลอกเก่งจังวะเฮ้ย
ปันปัน
เนี่ยปั่นจริงปั่นจริง
เฮ้ย มึงดูขีดด้วยสัตว์
ชนต่อชนต่อโอเค
อาร์เอส200ป่ะ200ไปเอฟอะ
ปัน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 
เดี๋ยวกดปั๊บ
เฮ้ยมึงดูหลอดจะลดแล้วมึงเห็นไหมต้องขีดอ่ะ
กดหน่อยกดแล้วกดหน่อยเรากดแล้ว
กดไปแล้วผมกดไปแล้ว
กดแล้วกดแล้ว ปัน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 
กูนำมันไว้ก่อนแล้วกัน
ปัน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 
เฮ้ย
ปันปันปัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ
ปันปันปัน
เดี๋ยวชนน่าจะผ่านแล้วนะอย่าไปโดนปั่นตอนจะจบนะ
ข่วยเอ้ย ระบาดจนจบนี่คือเหี้ยแล้วนะ
หลอดหายไปแล้วมึงโดนปั่นอ่ะ
เออจัดไปดิ
สวย
ไม่อย่างนี้ดิวะ
เหี้ยกว่าจะชนผ่านแม่งเหนื่อยชิบหายสัตว์
เหลือสองรอบเหลือสองรอบแล้ว